ชื่นมื่น แป้งอรจิราควงสามีนักธุรกิจหมื่นล้าน ฉลองวิวาห์ริมทะเลสุดโรแมนติก เรียกว่าเป็นวันพิเศษอีกวันของนักแสดงสาวแป้งอรจิรา ที่ล่าสุดจูงมือสามี นักธุรกิจชาวสิงคโปร์ ฉลองวิวาห์สุดโรแมนติกริมทะเลภูเก็ต พร้อมพยานรักตัวน้อย ลูกสาว น้องเลอา ที่อายุเพิ่งครบ1 ขวบไปไม่กี่วันที่ผ่านมาโดยงานนี้สาวแป้งและสามีหนุ่มได้ปิดโรงแรมหรูริมหาดทราย ทะเลภูเก็ตจัดปาร์ตี้ฉลองอย่างชื่นมื่น ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสนุกสนาน พร้อมกับเพื่อนในวงการบันเทิง อาทิ วุ้นเส้น เมพิชชนาธ ใบเตยสุธีวัน และอีกมากมาย เข้าร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายเลยค่ะ